เราจะมาแชร์ไอเทมประจำบ้านที่เราใช้เช็ดทำความสะอาดดวงตาให้กับน้องแมวกันค่ะ และในแบบก็ไม่ใช่ใครที่ไหนซีซ่าคนดีคนนี้นี่เองค่ะ เราใช้น้ำยาล้างตาของคนนี้ล่ะค่ะ เช็ดดวงตาให้น้องแมว เพราะเรารู้สึกว่าราคาค่อนข้างสมเหตุสมผลนะคะ เมื่อเทียบกับราคาของน้ำยาเช็ดตาน้องแมวที่มีวางขายในท้องตลาดทั่วไป แล้วก็สะอาดปลอดภัยมั่นใจได้แน่นอน เพราะคนก็ใช้ได้ค่ะ เราเนี่ยจะทำความสะอาดดวงตาให้น้องนะคะ วันละหนึ่งครั้งค่ะ วิธีใช้ก็ง่ายแสนง่ายนะคะ แค่เทน้ำยาล้างตานะคะ ลงบนสำลีนะคะ ข้างละหนึ่งแผ่นเราจะไม่ใช้ซ้ำกันนะคะ จากนั้นเนี่ยก็แปะลงไปที่ขอบตาของน้องแมวค่ะ อารมณ์เดียวเหมือนเหมือนกับเวลาที่เราล้างมัสคาร่าล้างอายแชโดว์นะคะ แปะทิ้งไว้สักครู่ค่ะ จากนั้นก็จะลูบจากหัวตาไปที่หางตา แล้วเราก็จะใช้แป้งลดคราบน้ำตาค่ะ ทาให้น้องนะคะ เท่านี้เนี่ยน้องก็จะมีดวงตาที่สดใสแล้วค่ะ เพื่อนๆใช้ไอเทมไหนกันบ้างคะ แชร์ได้นะคะ เผื่อเราเห็นว่าดีเราอาจจะไปใช้ตามค่ะ